สวัสดีทุกคนนะครับ มาดูบอร์ด อของกล่องหยอดเหรียญนะครับ ก็ สำหรับตัวนี้นะครับ ตัวบอร์ดไม่ได้เสียแล้วนะครับ อืม จะมาแนะนำแนวทางนะครับสำหรับช่างหลายท่านอาจจะลงประเด็นนะครับ ตัว บอร์ดอาจจะติดใหม่ อาจจะอาจจะซื้อมาใหม่ตัวตัว ตัวแผงกล่องนี้นะครับ หรือว่าอาจจะ บอร์ดแผงเครื่องซักผ้าเสียนะครับ ถอดกล่องออกแล้วมาต่อใหม่นะครับ แล้วทีนี้มัน กลายเป็นว่ามันใช้ไม่ได้นะครับ พอพอเครื่องกดสตาร์ท กด on เครื่องไปแล้วนะครับ เครื่องจับไม่ได้ว่าเครื่องมีการ on เครื่องเครื่องไอตัวกล่องสั่งปิดปิดคืนนะครับ บางคนอาจจะลงประเด็นนะครับ สำหรับบอร์ดบางรุ่นนะครับ บางรุ่นบางยี่ห้อหรือว่าบาง ค่ายนะครับ ก็ เนาะอาจจะมีหลายหลายรุ่นนะครับ อาจจะอาจจะมีหลายค่ายด้วย นะครับ เขาไม่ได้ทำตัว สวิตช์ไอตัวช่อง reset นะครับ ก็คือช่องที่เราไปต่อกับพวกไฟ เรียกว่า ไฟที่มาจากรีเลย์นะครับ เช่นพวกไฟ สิบสองโวลต์ ไฟ ห้าโวลต์ หรือว่าไฟตรงไฟ แอล อี ดี ตรงปั่นแห้งหรือ นะครับ เขาไม่ได้ ทำมาแบบว่า กลับขั้วได้นะครับ คือมันต้องต่อให้ถูกขั้วเท่านั้น การต่อก็คือต้องวัด วัดไฟที่บอร์ด ขั้วไฟที่บอร์ดนะครับ บวกลบนะครับ เข้าให้ถูกขั้วเท่านั้น ซึ่งตัวเดิมเนี่ยเขาจะต่อสังเกตได้เลย เขาจะต่อไดโอดไว้แค่ตัวเดียวนะครับ เป็น สี่หนึ่งสี่แปด ตัวนี้นะครับ โดยปกติมันต้องต่อสี่ตัวเนาะ ถ้ามีตัวเดียวอย่างเงี้ย มันคือมันต่อ ได้แค่ข้างเดียวนะครับ คือต้อง ฝั่งสีดำเนี่ยเป็นขั้วลบ ฝั่งไม่มีขีดเนี่ยมันเป็นบวก ทีเนี้ยไฟบวกต้องมาจากเส้นนี้เท่านั้นนะครับ เข้าฝั่งนี้เท่านั้น อีกเส้นหนึ่งก็ต้องเป็นลบนะครับ เพราะว่ามันจะมาสองเส้นเนาะ ตรงตรงนี้นะครับ เข้าสองเส้นตรงนี้ ทีนี้เราสามารถแปลงได้นะครับ โดยมาเพิ่มไดโอดให้มันเป็นสี่ตัวเหมือน บางรุ่นที่เขาทำกันนะครับ ก็ใช้เป็นสี่ตัว นะครับ ก็เป็นการต่อแบบ อืม ถ้าพูดง่ายๆก็คือ ถ้ามันเข้ามาสองข้างนะครับ เข้าสองเส้นนี้เนาะ เราก็เอาลบ ฝั่งไดโอดอะฝั่งขั้วลบมา เข้าทั้งสองข้างแล้วก็เอา มาเข้าข้างใดข้างหนึ่งนะครับ อ่า มาเข้าเส้นใดเส้นหนึ่งที่มันวิ่งมาหาตัว opto นะครับ แล้วก็ฝั่งขั้วบวกนะครับเข้าสองสองฝั่งแล้วก็มาเข้าอีกข้างหนึ่ง ของเส้นที่วิ่งมาเข้าตัว opto นะครับทีนี้เราก็จะสามารถต่อ กลับขั้วได้นะครับ เราก็จะสามารถต่อกลับขั้วได้โดยที่ไม่ต้องไปคำนึงว่า บวกลบอยู่ฝั่งไหนนะครับต่อยังไงมันก็จะทำงานได้นะครับ ก็เป็น อีก จุดนะครับเล็กน้อยนะครับแต่ว่าอาจจะลงประเด็นคิดว่าบอร์ดเสีย นะครับคิดว่า ไอ้แผงเจ้านี้เสียนะครับหรือว่า คิดว่าทำไมมัน ใช้งานไม่ได้นะครับ ใส่บอร์ดเข้าไปแล้วทำงานไม่ได้นะครับ ไม่มีอะไรเนาะ ใช้เบอร์ สี่หนึ่งสี่แปด นะครับหรือว่าเป็นไดโอดตัวอื่นก็ได้นะ เป็นพวกสีดำก็ได้นะแต่พวกนี้ก็ใช้กัน เยอะอยู่ เป็นซิลิคอนนะครับ บอร์ดอะไร เหยี่ยวมั้ง นะครับ โอเคครับก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ